ปาท่องโก๋ของไทยค่ะ เป็นหนึ่งในอาหารสุดฮอต ติดอันดับถึง 8 รายการ โดยอันดับที่ดีที่สุดของปาท่องโก๋ก็คืออันดับที่ 4 เป็นแป้งทอดที่อร่อยที่สุดในโลก กับอันดับที่ 5 ของหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดในโลก TasteAtlas ระบุนะคะว่าได้ดาวไปเนี่ยเป็นแบบ top rate เลยอยู่ที่ 4.5 ดาว ของหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดในโลก 10 อันดับเนี่ยปาท่องโก๋อยู่อันดับที่ 5 นะคะ อันดับที่ 1 จากเกาหลีใต้ค่ะ Hotteok อันดับที่ 2 จากตุรกีค่ะ ดอนดูมาเป็นไอศครีมตุรกี อันดับที่ 3 ปีซังโกเรงจากอินโดนีเซีย ส่วนอันดับที่ 4 ค่ะ เซราบี เป็นแพนเค้กที่ใช้แป้งขาว ใส่มะพร้าวสับละเอียดและนมสดลงไป อันดับที่ 5 ปาท่องโก๋ของไทยเราเป็นแป้งทอดในน้ำมัน โดย TasteAtlas เขาบอกว่าคล้ายๆกับโดนัท